ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะเรามาพบกันครั้งแรกในการเปิดภาคเรียนในวันนี้นะคะ เป็นภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกลุ่มครั้งแรกเราก็มาเริ่มกันที่ว่าวันนี้เราจะทำอะไรก่อนทำยังไงในการมาพบกลุ่ม พบกี่ครั้งต่อหนึ่งภาคเรียน เรามาดูว่าคะแนนเก็บเท่าไหร่นะคะ คุณครูก็จะ พูดกับนักศึกษาก่อนว่าการพบกลุ่มภาคเรียนหนึ่งจะมีอยู่ ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งนี่รวมไปถึงหนึ่งประถมนิเทศนักศึกษานะคะ และอันสุดท้ายก็คือปัจฉิมนิเทศนักศึกษา
เธอเห็นบอมันมันขาดแล้วฉันสิเอามันนี่ฉันสิเอามันเธอเห็นบอนี่
ฉันต้องไปยิงมันให้มัน ตุยเย่
เธอเห็นบอเธอเห็นบอเธอเห็นบอ ฉันก็ยิงมันบ่เถือก
ยิงมันยิงมัน เออ
เออมึงมาอีนี่มึงมาเอามันก็ตาย
อ้อ
มันเอาฉันอีกแล้วเธอเห็นบอ
วันนี้พี่ว่าจะพาไปเยี่ยมบ้าน เพราะว่ามันภาคเรียนใหม่แล้วเรายังไม่รู้ว่าเราจะนักเรียนเราเป็นยังไงบ้าง เยี่ยมบ้านนักศึกษา เพราะว่าเขา เขาดูดูแล้วเขาเหมือนกับมันมีปัญหานิดหน่อยเออเนาะเราไปเยี่ยมบ้านกันเนาะลองลองไปดูนักเรียนหน่อยเนาะ อันนี้น่าจะ บ้านนักศึกษาแล้วนะคะ เนาะ มีผู้ใดอยู่บ่เนาะนี่
เด็กๆอยู่ไหมเด็กๆ
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่บ้านไหมคะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
คุณครู
ครับ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างว่าจะมาเยี่ยมบ้านน้องโมเมใช่บ้านน้องโมเมไหมคะ
คุณครู อ๋อใช่ครับโอ้ยหน่อ
มันเป็นจังไดเออมาเยี่ยมลูก
ไอ้นางนี่คือบ่คอยอยู่บ้านดักเทียเนาะบัดนี้เนาะ
มันเป็นจังไหนค่ะ
บ่คอยอยู่บ้านจักเทีย
มันไปใส
คอยอยู่บ้านอยู่ซองแม่นเดี๋ยวหมู่ก็มาครับออกไปข้างนอก
เตี๋ย
ครับ
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานติเฮ็ดจังได มี มีเวียกมีงานให้เฮ็ดเลย
บ่ ย งานบ้านงานซองกับบ่นั่น
มีแต่พอเฮ็ดติ แม่นบ่
<laughs> มีแต่พออยู่แต่รถ
งาน มีแต่พอเฮ็ดโอ้ยหนอบ่แม่นบ่ว่าแม่นลูกเฮ็ดงานอยู่หลังบ้านติ <laughs> ไสพ่ออยู่ไสเอิ้นลองเอิ้นลูกมาแหน่
เอ้ย จังหวะ
ยิงเธอเล่นบ่ยิง
หลินเชิญมาเลย
ได้จะยิงแต่ฉันแต่ฉันอยู่ในโซนอยู่แหมฉันฉันกำลังซ้อมอยู่เธอ
โอเคเราสลินค่ะ
โอเคเธอ
เธอเล่นเสร็จหรือยังอ่ะ
เธอจะเสร็จแล้วเธอจะเสร็จแล้ว
เร็วๆสันทาโดนแล้วเด้
โอเคเธอสั่งกำลังออกเธอ ไปไปไป เฮ้ยเฮีย เพื่อนนั่งเศร้าเมื่อยก่อนบอฉันฉันเริ่มเมื่อยละ
โอเค
เนาะ โอ้ยเธอฉันสู้มันบ่ได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล
เธอ
อ้าวนักเรียนฉันนี่เป็นอะไรกันเป็นอะไรกันลูกเป็นอะไรเหรอ โมเมเป็นอะไร
ครูครับพอดีโมเมโดนเพื่อนเอ่อโดนเขาลุมตีอะครับ
อ๋อ โอ้ยครูรออยู่ว่าจะเห็นหนูไปพบกลุ่มหนูครูก็รออยู่เดี๋ยวคุณครูพาไปหาหมอนะลูกนะไปไปไป
ขออนุญาตค่ะครู
เอาว่ายังไงคะลูกมามามาลูกมามีอะไรเหรอมามาหาคุณครูมีอะไรเหรอคะ มาลูก มีอะไรคะ
ผมครับครูผมเลย
อ๋อ
ทำกลวยมา
อ๋อมาลูกขยับเข้ามาหาคุณครูมาลูกมาขยับเข้ามาโอ้สำนึกผิด คนเราอะเวลามันทำผิดแล้วมันก็พอรู้สึกว่าตัวเองผิดก็ต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะลูกถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะวันนี้คุณครูดีใจนะที่เห็นหนูสองคนปรับตัวได้นะลูกนะ
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำ